ฤาแผ่นดินสิ้นกวี จึงมีปีศาจฉกาจร้าย กบเขียดน้อยรอยควาย หลั่งน้ำลายใบ้บ้าน่าชัง เฉกเช่นสวะปฏิกูล ไป่ปูนรุ้งแก้วมณีคลัง กะลาน้อยนิดอนิจจัง อึ่งคลั่งหนักว่าจักรวาล
อืม
ถึงปูนดาวอยู่คู่ฟ้าเดือนปีก็ดี วาระหนึ่งจะเป็นผีพุ่งใต้ อย่าดูหมิ่นปฐวีเหยียบย่ำใดเลย ลางแห่งซ่อนเพชรไว้ ค่าล้ำภายหลัง
โอ้
โหลุงหวันจำ
โลกนี้มิอยู่ได้ด้วยมณีเดียวนา
มณีนา
ทรายก็มี ส่วนสร้าง จองของสมมุติหินชาติน้ำโลกมิตรมวยล้างโลกสิ้นเกษมสาร โลกนี้มิใช่ล่าหงทองเดียวนา
กา
กาก็มีส่วนครองครอบด้วย เมาจองของสมมุติหินชาติ
ยิง
น้ำมิตรแรงโลกมวยหมดล่าเกษมสาร น้ำเน่าฝังขังท่อข้างถนน
ถนน
มันย่อมเป็นเมฆฝนแห่งฟ้า
เป็นเมฆฝนแห่งฟ้า
อ๋อ
เมฆเยาะหยันสายรุ้งว่าเป็นผู้ดีฉูดฉาดและว่างเปล่า รุ้งตอบเมฆเงียบๆว่า ถ้า ดวงพระอาทิตย์มีจริงฉันใด รุ้งก็มีจริงฉันนั้น
อืม